สวัสดีค่ะ ชื่อตาสุภัตตานะคะทำงานส่วนตัวค่ะผลิตและจำหน่ายกระเป๋าหนังแท้นะคะทำส่งด้วยแล้วก็มีขายปลีกด้วยค่ะ แต่พอเกิดวิกฤตโควิดนะคะ รายได้เราหดหายค่ะตอนนั้นนะคะ แล้วก็ห้างเขาสั่งหยุดด้วย เลยสต็อกสินค้าที่บ้านเต็มเลยนะคะ เลยอยากมา ขายออนไลน์นะคะ เพื่อระบายสินค้าของตัวเอง แต่เราทำไม่เป็นค่ะ ต้องไปลงคอร์สเรียนนะคะ หมดไปเกือบหกหลักค่ะทุกคนขานะคะ และยังมี ความต้องการที่อยากมีรายได้กระเป๋าที่ สอง กระเป๋าที่ สาม นะคะ เข้ามาไถฟีด TikTok ค่ะ ได้เจอกับสังกัดช็อปจีนิกค่ะนะคะ ต้องขอบคุณสังกัดช็อปจีนิกมากๆนะคะ ตัดสินใจที่เข้ามาเรียนรู้กับที่นี่นะคะทำคลิปปักตะกร้าค่ะนะคะ มียอดขายและสามารถมีรายได้เพิ่มช่องทางที่ สอง ช่องทางที่ สาม เพิ่มนะคะ ทุกคนเพราะพี่ตาไม่อยากทำ เอ่อไม่อยากเป็นลูกจ้างใครนะคะ อยากทำงานอิสระ ต้องขอบคุณสังกัดช็อปจีนิกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตาไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเรียนอีกแล้วค่ะ เข้ามาอยู่ในสังกัดนะคะ เรียนรู้ฟรีตลอดเลยจ้านะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาเรียนทำคลิปปักตะกร้ามีรายได้ได้จริงใครตกงานว่างงานค่ะ แนะนำเลยนะคะ สังกัดช็อปจีนิกค่ะ ตอบโจทย์และสามารถทำรายได้ได้จริง แค่คุณลงมือทำนะคะทำไม่เป็นไม่เป็นไรเข้ามาเรียนรู้ค่ะ